ให้ผมบอกคุณดีกว่าว่าคุณพลาดอะไรตรงไหน ดร.โจน ระหว่างที่คุณเล่นเกมไร้สาระของคุณ ผมนำหน้าคุณอยู่ คุณน่าจะคิดได้นะ ว่าคุณนั้นสามารถใช้ชีวิตให้ตัวเองมีค่ามากกว่านี้ แทนที่จะมาเสียเวลาในที่นี้ และได้ตายถูกลืมบนผืนทรายของแอฟริกา โอ้ย
ตำนาน ประวัติศาสตร์ มันเป็นเพียงการตีความอดีตและอนาคตที่แตกต่างกัน ความคิดและความเชื่อ ของมนุษย์ที่มีเป็นพันๆปี กระจัดกระจายและถูกฝังไว้ เพียงเพื่อรอ การค้นพบ
คุณจะหนีปัญหาจากตัวเองไม่ได้หรอก อินเดียนา
คอยดูสิ ตลอดประวัติศาสตร์ มนุษย์ได้สร้างสถานที่ ที่สำคัญในจิตวิญญาณขึ้นมา หากคุณลองลากเส้นตามโบราณสถานทั่วโลก และคุณจะได้วงกลมที่เรียงตัวกันแบบสมบูรณ์ขึ้นมา คุณจะจำพวกนี้มาก่อนนะ เชื่อสิ มันไม่เหมือนจะเล่นในสวนหลักคุณ
งั้นก็ตกลงว่าคุณจะตามฉันทันไหม
มันแปลว่าอะไรนะคุณ ผู้อุปถัมภ์เทวดาตกสวรรค์ ผู้พิทักษ์แห่ง เชอร์ คเลมานี มหาวงล้อ คุมทรัพย์สุขฟ้าตอน วงเวียนใหญ่ นี่รู้บ้างไหม ว่ามันโบราณแค่ไหนฮะ